ครับสวัสดี เอฟ ซี สายมูที่รักและเคารพ อย่างสูง มาในช่วงกองบุญวัตถุมงคลเช่นเคย วันนี้ก็มีพระเครื่องดีๆที่จะมาแนะนำเป็นจัดโปรโมชั่นชุดพิเศษ นะสำหรับท่านที่สนใจบูชานั่นก็คือพระคำข้าวรุ่นสอง นะพระคำข้าวรุ่นสองนี่เป็นพระเครื่องที่มีชื่อเสียงที่สุด นะฮะ ของเจ้าคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานแห่งวัดท่าซุงหรือหลวงพ่อฤาษีแห่งวัดท่าซุง นะเพราะว่าครั้งแรกที่ท่านได้จัดทำและจัดสร้าง พระขึ้นมาที่ทำให้เป็นตำนานมีชื่อเสียงโด่งดังนั่นก็คือ พระหางหมาและพระคำข้าวนะอย่างที่ท่านเห็นก็คือพระคำข้าวรุ่นสอง นะฮะพระคำข้าวรุ่นสองรุ่นนี้เนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ จัดทำจัดสร้างนะฮะพุทธาภิเษกนะเมื่อปีพศ สองพันห้าร้อยสามสิบสี่นะพุทธาภิเษกมาสองรอบ นะแล้วก็ สร้างจากมวลสารมวลสารพิเศษก็คือคำข้าวนั่นเอง คือองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านี้ได้ ทรงคุมพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชพรหมยานเวลาฉันเช้าหรือเวลาฉันเพลเนี่ย ให้เก็บคำข้าวเอาไว้ หนึ่งคำ แต่คำข้าวที่เก็บเอาไว้นั้นก็คือเป็นคำข้าว ที่ ที่ที่มีรสชาติแปลกนะก็ก็คือที่รู้สึกว่ามีรสชาติอร่อยนะอะไรอย่างเงี้ย ท่านจะเก็บคำข้าวคำนั้นไว้ ในขณะที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ฉันข้าวทุกๆครั้งที่พระองค์ได้เข้าสมาบัติได้อธิษฐานจิตตลอดนะอันมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันท่าน เป็นผู้คุมนั่นเองนะฮะพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้จัดเก็บคำข้าวเนี่ยไว้ตลอดพรรษา นะก็ได้พระคำข้าวแล้วก็มาตากแดดไว้พระคำข้าวแล้วก็มาตากแดดไว้ หลังจากแห้งแล้วพระพระเดชพระคุณหลวงพ่อก็ได้ป่นนะฮะทำเป็นผง พอผลตำเป็นผงเสร็จแล้วก็ ทำผงให้มีชีวิตนะนะก็คือเรียกว่าผงพุทธคุณนะผงมหาราชผงตีนิสิงเห นะผง อิทธิเจ นะเหล่านี้เป็นต้นนะดังนั้นพระคำข้าวนี่จึงว่าเป็นพระมหาลาภ ในครั้งที่สมัยพระเดชพระคุณหลวงพ่อได้ทำออกมาใหม่ๆเนี่ยได้จัดจำหน่ายเพียงแค่องค์ละสิบบาทเท่านั้นเองแต่ณปัจจุบันนี้ทางวัดท่าซุงก็ยังพอมีให้บูชานะฮะจากราคาวัดก็ หนึ่งพันหกร้อย บาทนะฮะแต่ว่าวันนี้ก็ องค์นี้เป็นองค์พิเศษนะฮะได้เช่าบูชามาจาก เอฟ ซี นั่นแหละนะ เอฟ ซี เขา ให้เช่าบูชามาก็เลยเช่าบูชามานะฮะมีคราบน้ำมันตังอิ๋วมาให้เห็น นะด้านหน้าก็จะเป็น รูปขององค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้านะฮะ องค์ ปัจจุบันนั่นคือองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่มหาวิหารแก้วร้อยเมตรนะฮะด้านข้างซ้ายข้างขวาก็เป็นยันอุณาโลมนะด้านหลังก็จะเป็น หลวงพ่อพระราชพรหมยาน นะฮะนั่งอยู่ในพัดยศ เต็มองค์นั่นเองนะครับผม ถ้า เกิดเอาพุทธคุณก็มหามหาลาภนะฮะนั่นก็คือเกี่ยวกับเรื่องของมหาลาภนำนั่นเองนะฮะแต่อย่างอื่นเนี่ยพุทธคุณครบเครื่อง ในวันที่พุทธาภิเษกเนี่ยพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่า องค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านมาพุทธาภิเษกให้เนี่ย คือ คือเยอะมากๆนะฮะไม่สามารถที่จะนับประมาณจำนวนได้ว่าสักเท่าไหร่แต่ว่ากินอาณาบริเวณเป็นหลายสิบกิโลเมตร นะหลายสิบกิโลเมตรมีองค์สมเด็จพ่อพระสัมมาสัมพุทธเจ้าพ่อพระปฏิพุทธเจ้านะฮะเวลาที่พระพุทธองค์ทรงพุทธาภิเษกให้นี่พุทธาภิเษกที่มหาวิหารแก้วร้อยเมตร นะแล้วก็ทุกๆพระองค์ก็จะเปล่งพระพุทธรัศมีนะฉับพลันรังสี พุทธบารมีของพระพุทธพระสัมมาสัมพุทธเจ้า นะฮะทุกๆพระองค์ มาที่ กองบุญวัตถุมาที่กองวัตถุมงคลก็คือพระคำข้าว อ่านั่นเองนะฮะ ที่มหาวิหารแก้วร้อยเมตร ดังนั้นพุทธคุณจริงๆและพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกว่าเป็นมหาลาภนำก็จริงแต่อย่างอื่นก็คือครบเครื่อง นะครบเครื่องแล้วแต่ว่าท่านทั้งหลายจะอธิษฐาน นำไปใช้ นำไปพกติดตัวนำไปเป็นมิ่งขวัญเป็นกำลังใจไปทำมาหากินนะให้คล่องตัวเจริญรุ่งเรือง วันนี้มีเพียงแค่องค์เดียวนะฮะที่เป็นแค่องค์เดียว เรียกว่าให้บูชาในราคา ที่ในราคาบุญสุดๆนะฮะในราคาที่ขาดทุนเสียด้วยซ้ำไปแต่ว่า เพราะว่าเพราะว่าปกติเนี่ยพ่อพราหมณ์จะบูชามาจากตึก รับแขกโดยตรง นะฮะพระคำข้าวรุ่นสองเนี่ยแต่แต่รุ่นนี้เป็นบูชามาจาก เอฟ ซี นั่นเอง นะครับผมแต่ว่าเป็นพระแท้แน่นอนนะฮะสังเกตดูจากน้ำมันตังอิ้วน้ำมันตังอิ้วที่ท่านเห็นคราบเหลืองๆก็คือจะเป็นน้ำมันตังอิ้วนั่นเองที่เป็นส่วนผสมสำคัญในการประสานเนื้อพระนะฮะ เนื้อพระก็จะออกขาวปุยครบถ้วนนะฮะนี่ก็คือพระคำข้าวรุ่นสองนะฮะมีเพียงแค่หนึ่งองค์มีเพียงแค่หนึ่งชุดนั่นคือบูชาพระคำข้าวรุ่นสองหนึ่งองค์แถมแหนบหลวงพ่อ ให้หนึ่งองค์แล้วก็แถมธนบัตร ขวัญถุงหลวงพ่อกวยชุตินทโรนะฮะซึ่งพุทธาภิเษกโดยพระเดชพระคุณหลวงพ่อเล็ก นะฮะแล้วก็ วัดโคสิตารามจังหวัดชัยนาทนะเมื่อวันที่สิบเจ็ดธันวาคมหกสิบนะท่านใดสนใจก็มีเพียงแค่ชุดเดียวนะฮะราคาบุญแล้วก็ราคาต่ำกว่าทุนนะครับผมพระคำข้าวรุ่นสอง แอดไลน์มาสอบถามได้ฮะที่ ไอ ดี ไลน์ เมธแปดแปดสี่เจ็ด ภาษาอังกฤษตัวเขียนเล็ก เอ็ม อี เอ ดี แปดแปดสี่เจ็ด ครับผม